สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์เช่นเคยนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนเรื่องเพื่อนบ้านของเรานะคะ ยังจำได้ไหมอาทิตย์ที่แล้วครูสอนเรื่องอะไรไปลูก ครูสอนเรื่อง ธงชาตินะคะ ธงชาติของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังจำได้ไหม ครูทบทวนหน่อยว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีทั้งหมดกี่ประเทศคะ มีทั้งหมด 11 ประเทศนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาทบทวนธงชาติที่เรา ได้เรียนไปนะคะเรามาดู ประเทศแรกก็คือธงประเทศอะไรลูก ประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองนะคะ ต่อมา เป็นธงของประเทศ ติมอร์เลสเตนะคะ ประเทศที่3มีดาวสีขาว มีสีเหลือง สีเขียว สีแดง อันนี้เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราเลย มีพื้นที่ติดกับประเทศไทยเลย ก็คือประเทศ เมียนมานั่นเองนะคะ ต่อมาประเทศที่ 4 ประเทศ น่าจะรู้ทุกคนนะคะ ก็คือประเทศไทย ประเทศต่อมา ประเทศเพื่อนบ้านเราเช่นกันก็คือประเทศลาวนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็คือประเทศกัมพูชา มีดาวสีเหลือง มีดาวสีเหลืองอยู่ตรงกลาง ก็คือประเทศเวียดนามนะคะ ต่อมา เป็นประเทศอะไรลูก ประเทศสิงคโปร์นะคะ แล้วก็ ต่อมาประเทศต่อมาก็คือ ธงของประเทศ บรูไนนะคะบรูไนดารุสลาม แล้วก็ ธงของ ประเทศอะไรลูก แดงขาว แดงขาวก็คือประเทศอินโดนีเซียนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งประเทศครูลืมใส่มาก็คือ ประเทศมาเลเซียนั่นเองนะคะ ที่มีแถบสีขาวแดง แล้วก็มีรูปพระจันทร์ใช่ไหมลูก กับพระอาทิตย์ตรงกลางนะคะ ต่อมา เรามาดู เพื่อนบ้านของไทย ทีนี้เราจะโฟกัสที่ประเทศของเราแล้ว เรามีพื้นที่นะคะ มีพื้นที่ติดกับประเทศอื่นๆด้วย เรามาดู ติดกับประเทศอะไรบ้างนักเรียนรู้ไหม สีเขียวนี่คือประเทศไทยของเราใช่ไหมคะ ประเทศไทยของเราสีน้ำเงินตรงนี้ สีน้ำเงินตรงนี้ แล้วก็มีเพื่อนบ้าน เริ่มจากตรงนี้สีเขียว สีเขียวตรงนี้คือประเทศอะไรลูก สีเขียวตรงนี้คือประเทศ อะไรคะ ประเทศ เมียนมานั่นเองนะคะ ตรงนี้สีชมพูก็คือประเทศลาว สีน้ำตาล สีน้ำตาลก็คือประเทศกัมพูชานะคะ แล้วก็สี ฟ้าตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ก็คือประเทศมาเลเซีย อันนี้คือประเทศเพื่อนบ้านของเรา ที่มีพื้นที่ติดกับประเทศไทยนะคะ ทบทวน ประเทศเพื่อนบ้านของเราที่มีพื้นที่ติดกับประเทศไทยมีทั้งหมดกี่ประเทศลูก มีทั้งหมด 4 ประเทศนะคะ ทบทวนมีอะไรบ้างลูก มีประเทศอะไรบ้าง มีเมียนมา ลาว กัมพูชา แล้วก็มาเลเซียนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดู ต่อมา ทีนี้ในเอเชีย ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย เรามาดูว่าเราติดกับประเทศอะไร ติดกับอะไรบ้างนะคะ อันนี้ ทั้งหมดตรงเนี้ย ก็คืออะไรลูกเอาใหม่ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นี่ครูล้อมรอบด้วย ตรงเนี้ย คือ ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใช่ไหมคะ ที่ครูสอนไปนะลูก ทีนี้เรามาดูว่า เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยติดกับอะไรบ้าง เริ่มจากทิศเหนือ ทิศเหนือนะคะ ทิศเหนือตรงนี้ติดกับอะไรลูก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีนนั่นเอง หรือว่าประเทศจีนนะคะ อันนี้คือทิศเหนือนะ ต่อมาทิศตะวันตกด้านนี้ ด้านนี้ ทิศตะวันตกติดกับประเทศอะไรลูก ติดกับประเทศอินเดียนะคะ แล้วก็บังคลาเทศ แล้วก็นอกจากติดกับอินเดียแล้วก็บังคลาเทศแล้ว ยังติดกับ <coughs> เป็น ตรงนี้ เป็นอะไรลูก สีฟ้าๆอย่างนี้แสดงว่าเป็นอะไร เป็นมหาสมุทรนะคะ ติดกับมหาสมุทร อินเดีย ฝั่งนี้ทิศตะวันออกนะคะ ทิศตะวันออกตรงนี้ ฝั่งนี้ ติดกับ มหาสมุทรแปซิฟิก แล้วก็ประเทศ ปาปัวนิวกินีนั่นเองนะคะ แล้วก็ทิศใต้นะคะ ทิศใต้ก็จะติดกับ ทะเลติมอร์ แล้วก็ทะเลอาราฟูล่า ทีนี้เรามาดูต่อ นะคะ อันนี้คือ ภูมิภาคเรานะคะ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยติดกับอะไรบ้าง ต่อมาเรามาดูประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทบทวนนะคะ วันนี้ทบทวนเรามาดูประเทศที่ตั้งอยู่พื้นแผ่นดินใหญ่ก็คือครูบอกแล้วว่าอันนี้แบ่งออกเป็น2ส่วนใช่ไหมลูกก็คืออยู่บนพื้นแผ่นดินนะคะ แล้วก็เป็นหมู่เกาะ อันนี้คือพื้นแผ่นดินก็คือมีแผ่นดินเนี่ยติดต่อกันได้แก่อะไรบ้าง มี ประเทศเมียนมานะลูกเมียนมา ไทยสีน้ำเงินเนี่ยไทย แล้วก็ลาวนะคะ กัมพูชา แล้วก็เวียดนามนะคะ แล้วก็มีส่วนเล็กน้อยของมาเลเซียด้วย แล้วก็ส่วนที่2ก็จะเป็น หมู่เกาะใช่ไหมลูก ประเทศที่ตั้งอยู่บนหมู่เกาะนั่นเองนะคะ เรามาดูว่ามีประเทศอะไรบ้าง มีอันนี้คืออะไรลูก คือประเทศอะไรนะคะ ประเทศ สิงคโปร์ จำได้นะ แล้วก็ ประเทศบรูไนนะคะ ประเทศ อะไรคะ ฟิลิปปินส์ตรงนี้ฟิลิปปินส์ แล้วก็ อันนี้ก็คือประเทศ อินโดนีเซีย แล้วก็ติมอร์นะคะ อันนี้คือประเทศที่เป็นหมู่เกาะนั่นเองก็คือส่วนตรงนี้ นะคะที่เป็นหมู่เกาะ อันนี้นอกเหนือตรงนี้ก็คืออะไรลูกก็คือมหาสมุทรนั่นเองนะคะ ต่อมา เราจะมาเรียนรู้ทีละประเทศประวัติศาสตร์ของแต่ละประเทศความเป็นมาของแต่ละประเทศนะคะ เริ่มจาก ประเทศแรกก็คือประเทศกัมพูชานะคะ ประเทศกัมพูชา ชื่อเต็มของประเทศกัมพูชาก็คืออะไรลูก ราชอาณาจักรกัมพูชานั่นเองนะคะ มีเมืองหลวงอยู่ที่ไหน ไม่ใช่นครวัดนะลูก มีเมืองหลวงอยู่ที่ พนมเปญนะคะ อันรูปที่ให้มารูปตรงนี้ก็คือ ก็คือนครวัดนั่นเองนะคะ ก็คืออยู่ตรงไหนลูกนักเรียนสังเกตนครวัดเป็นสัญลักษณ์ของประเทศกัมพูชาเลยนะคะ แล้วก็อยู่ตรงไหน อยู่บนธงชาติของประเทศกัมพูชานั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดู การปกครองนะคะของประเทศกัมพูชาจะใช้ระบอบ ประชาธิปไตยแบบรัฐสภา มีพระมหากษัตริย์เป็น ประมุข มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ จะเป็นระบอบการปกครองเหมือนกับประเทศไทยเลยก็คือประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเอง ต่อมาเศรษฐกิจของประเทศกัมพูชานะคะ มีความต้องการสินค้าและบริการเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ต้องการที่จะค้าขายกับชาวต่างชาติ มีการลงทุนนะคะ สินค้าส่งออกของเขานะคะ ก็คือสินค้าส่งออกก็คืออะไร ก็คือ สินค้าที่เอาไปขายนะคะ ส่งออก กับ ส่งออกให้ต่างประเทศของเขาก็จะมีข้าว ไม้ยางพาราเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม แล้วก็สินค้านำเข้าก็คือนำของประเทศเขา ขาดหรือว่าไม่ค่อยมีนะคะ เอาเข้ามาในประเทศเขาเรียกว่าสินค้านำเข้าก็จะมี น้ำมันบุหรี่เชื้อเพลิงนะคะ แล้วก็วัสดุก่อสร้างต่างๆทีนี้เรามาดูสังคมลักษณะสังคมของประเทศกัมพูชานะคะ ประเทศกัมพูชาเนี่ยก็จะมีประชากรที่หลากหลายเชื้อชาตินะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวเขมรนะคะ เรียกว่าเขมร ชาวเวียดนาม ชาวจีนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวเขมรนะลูก แล้วก็ มีชาวเวียดนามด้วย แล้วก็จีนนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย ประเทศกัมพูชาเนี่ยจะมี ฐานะค่อนข้างยากจนนะคะ แล้วก็มีการนับถือคนส่วนใหญ่ของชาวกัมพูชาเนี่ยจะนับถือพระพุทธศาสนา เหมือนกับประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็ภาษาราชการเนี่ยจะใช้ภาษา เขมรนะคะ เป็นภาษากัมพูชา ทีนี้เรามา ดูประเทศต่อมานะคะ ประเทศเมียนมานั่นเองนะคะ ประเทศเมียนมาชื่อเต็มๆชื่ออย่างเป็นทางการของประเทศเมียนมาก็คือสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะคะ แต่ก่อนเราจะรู้จักในชื่อว่าพม่า แต่เขาได้เปลี่ยนเป็นเมียนมาแล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูเมืองหลวงของประเทศเมียนมานะคะ เมืองหลวงของประเทศเมียนมาก็คือ เนปิดอร์นะคะ แล้วก็ประเทศเมียนมาเนี่ยเคยตกเป็นอาณานิคมนะคะของประเทศอังกฤษก็คืออยู่ใต้อำนาจของประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูการปกครองของประเทศเมียนมานะคะ เขาจะใช้ระบอบประชาธิปไตยเหมือนกับประชาธิปไตยแต่ว่า แตกต่างจาก ไทยแล้วก็ กัมพูชาเมื่อกี้ก็คือเขาจะเป็น ประชาธิปไตยที่มี ประธานาธิบดีนะคะเป็นประมุข แล้วก็เป็นหัวหน้ารัฐบาลด้วยแตกต่างจากของไทยก็คือเป็นประชาธิปไตยเหมือนกันแต่ ของไทย มีใครเป็นหัวหน้ารัฐบาลลูก มีนายกใช่ไหมคะแล้วก็มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั่นเองอันนี้ของเมียนมาจะเป็นประชาธิปไตยแบบมีประธานาธิบดีแล้วก็ เป็นประมุขแล้วก็เป็นหัวหน้ารัฐบาลด้วยนะคะ ทีนี้ด้านเศรษฐกิจของเขาเนี่ย จะเป็นแบบว่า มีการผูกขาดโดยรัฐบาลมีสัมปทานพืชเศรษฐกิจก็คือข้าวเจ้า มีข้าวเจ้าอ้อยมีการทำการประมงนะคะอันนี้จะเป็น พืชเศรษฐกิจนะคะของเมียนมานะคะ ต่อมาด้านสังคมนะคะด้านสังคมของประเทศเมียนมาก็คือเขาก็จะเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติเช่นกันแต่ว่า มีเป็นแบบกลุ่มนะคะ มีกลุ่มชนเผ่านะคะแล้วก็มีเผ่าต่างๆอย่างเช่น หลักๆเลยก็คือพม่าคะฉิน คะหยินมอญนะคะแล้วก็ภาษาประจำชาติของประเทศเมียนมานะคะก็คือภาษาพม่า ภาษาพม่านั่นเองนะคะแล้วก็มีการใช้ภาษาอังกฤษด้วยนะ มีการใช้ภาษาอังกฤษด้วยนะคะแล้วก็ศาสนา ที่ชาวพม่าส่วนใหญ่นับถือก็จะเป็นศาสนาพุทธนะคะโอเคทีนี้ เรามาดูประเทศต่อมานะคะก็คือประเทศลาวนะคะประเทศลาวก็มีพื้นที่ติดกับประเทศไทยเช่นกันนะคะติดทางภาคอะไรลูก ภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะซึ่งประเทศเป็นประเทศที่มี วัฒนธรรมหรือภาษาคล้ายๆกับประเทศไทยของเรานะคะ เรามาดูประเทศลาวชื่อทางการของประเทศลาวก็คือสาธารณรัฐ ประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ โดย มีเมืองหลวงอันนี้คือธงชาตินะคะ เมืองหลวงอยู่ที่เวียงจันทน์นะคะ แล้วก็ประเทศลาวเนี่ยเคยตกเป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศสนะคะ ฝรั่งเศสนะลูก เมื่อกี้ เมียนมาเคยตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษใช่ไหมคะ แต่ว่าลาวจะตกเป็นอาณานิคมของ ฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ สังเกตจากปัจจุบันเห็นไหมลูก ประเทศลาว มีประเทศฝรั่งเศสเนี่ยคือส่งอะไรลูก ส่งวัคซีนมาให้ประเทศลาวได้ฉีดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเนี่ยลาวเนี่ยเคยตกเป็นอาณานิคม ของฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ อันนี้คือข้อดีนะลูก ไม่ใช่ว่าตกเป็นอาณานิคมจะไม่มีข้อดีเลย ยังมีข้อดีนะคะ แล้วนอกจากนี้ประเทศลาวนะคะ ประชากรของเขาเนี่ยก็จะได้ภาษาฝรั่งเศสด้วย ทีนี้เรามาดูการปกครอง การปกครองของประเทศลาวเขาจะใช้ระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะคะ มีพระมหา ครูขอโทษที มี พระประมุขเนี่ย มีประธานเป็นประมุขแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีนะคะ ส่วนด้านเศรษฐกิจนะคะ ภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมีการพัฒนาอยู่ นะคะ อยู่เป็นลำดับแล้วก็มีพืชหลักๆเลยที่ ประชาชนชาวลาวเนี่ยปลูกก็คือข้าวนะคะ จะปลูกข้าวจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ข้าวพวกข้าวข้าวโพดนะคะ แล้วก็อันนี้สำคัญชอบออกข้อสอบนะครูจะชอบถามว่าประเทศ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศใดไม่มีพรมแดนติดกับทะเลนะคะ ก็จะเป็นประเทศลาว ประเทศลาวจะเป็นประเทศที่ไม่มีพรมแดน ติดกับทะเลเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูสินค้าส่งออกของประเทศลาวนะคะ จะมักจะส่ง ออกเป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะ ไม้แปรรูป สินแร่ต่างๆ แล้วก็ สังคมของเขานะคะ ด้านสังคมก็จะมีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ มีชาวไทยลาว ไทยเหนือ ไทยแดง แล้วก็ชนกลุ่มน้อยต่างๆนะคะ ศาสนา ส่วนใหญ่จะนับถือพระพุทธศาสนาเช่นกัน จะเป็น ศาสนาพุทธนิกายเถรวาทนะคะ แล้วก็ มีภาษาลาว เป็นภาษาประจำชาตินั่นเองนะคะ โอเค วันนี้นะคะครูก็จะสอนถึงประเทศลาวทบทวนครูสอนประเทศอะไรไปบ้างแล้วลูก ประเทศกัมพูชาใช่ไหมคะ ประเทศกัมพูชา ประเทศเมียนมา แล้วก็ประเทศลาวนะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจแล้วครูก็จะมี แบบฝึกหัดให้นักเรียนทำแล้วก็ถ่ายรูปเช่นเคยนะคะ ก็คือถ่ายรูปส่งในกลุ่มไลน์ห้องของตัวเองนะคะ แล้วครูก็จะเก็บคะแนนเนาะ โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้วันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย